โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับติด ตั้งแล้วก็การต่อสายไฟนะครับ ในส่วนของชุด นอนนานะครับ รุ่นประหยัดใช้งานจริงนะครับ ผมตัวนี้จะเป็น ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ใช้ สามพันห้าร้อย วัตต์ ก็ต่อเหมือนกันนะครับ ในส่วนของรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รุ่น สิบสอง โวลต์ก็ต่อเหมือนกันครับ เพียงแค่ไม่ต้องพ่วงแบตนะครับ แค่นั้นเองนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เราก็จะข้ามในส่วนของการพ่วงแบตออกไปแค่นั้นนะ อันนี้ผมจะ ต่อในส่วนของระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เนาะก่อนอื่นก็เช็คความเรียบร้อยนะครับของอุปกรณ์ที่ไปจากร้านนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วเราก็แกะดูความเรียบร้อยต่างๆนะในส่วนสายไฟ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แบตอะไรเงี้ยแผงโซลาร์เซลล์มีรอยความเสียหายหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็แจ้งทางร้านนะครับผมโอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มการต่อนะครับ ข้อสำคัญนะครับก็คือ เนาะเราต้องต่อแบตเตอรี่ก่อนต่อแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับ เมื่อใช้งานก่อนใช้งาน นะครับโอเค มาเริ่มกันเลยฮะก็เดี๋ยวผมจะต่อ อนุกรมนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือบวกลบเนาะก็หลักการก็คือขั้วบวกของ แบตเตอรี่ลูกที่หนึ่งเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกที่สองนะครับง่ายๆครับแค่นี้เองนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสายพ่วงแบตนะครับเนาะก็ ตัวนี้เป็นแบต ห้าสิบ แอมป์นะครับรับประกัน สาม ปีนะครับผมเป็นแบตเจลนะครับ Deep Circle นะครับ ก็ ถ้าเป็น ห้าสิบ แอมป์นี่ก็คือใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ถ้าเป็น ร้อย แอมป์ก็ใช้ประแจ เบอร์สิบสามนะครับ หรือว่าเป็นประแจเลื่อนก็ดีครับอเนกประสงค์ดีนะฮะแต่ว่าจะลำบากนิดนึงนะครับ นะฮะ แล้วก็สำคัญนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นทุกจุดนะครับผมเนาะ แน่นขันให้แน่นนะครับ ขันไปเลย ขันให้ตึงเลยฮะ นี่ฮะ แล้วขยับดูว่าแน่นหรือเปล่าโอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับ การอนุกรมแบตเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ นี่ฮะในส่วนของ การจ้ำนะครับ ก็คือจะมีปากคีบไปให้นะครับ เราจะทำปากคีบไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็สีดำเข้าสีดำสีแดงเข้าสีแดงหรือขั้วลบก็สีดำขั้วบวกก็สีแดงนะครับ ก็สามารถจ้ำใส่ได้เลยนะ ถ้ามีการอ่ะแป๊บนึงนะผม ฮะผมตัวนี้ให้แน่นก่อน ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าใส่ถ้าจ้ำขั้วแบตแล้วมันมีการ spark เล็กน้อยนะครับผม นะฮะ ถือว่าปกตินะครับ ตอนนี้ก็ไฟสังเกตนะครับ ว่าไฟจะแบตมาหรือเปล่าให้สังเกตที่ตัว charger controller นะครับ ก็หน้าแรกก็จะเป็นรุ่นอ่าขึ้นแรงดันแบบนี้เลย ตอนนี้แรงดันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็แบตออกไปจากร้านเราก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า โวลต์นะครับผมแบตเต็มก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับถ้าแบตหมดก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับสังเกตตัวเลขนะฮะ จะได้ง่ายนะครับผมอ่าตอนนี้แบตกลางๆนะครับก็ค่อนข้างเต็มนะครับโอเคเนาะก็แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วส่วนอ่าส่วนต่อมานะฮะก็ จะเป็นในส่วนของสายแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับสังเกตนะครับง่ายๆนะครับอ่าขั้วบวกขั้วลบนะครับขั้วบวกขั้วลบเนาะเราติด mark ไว้ให้นะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ติดนะฮะแต่ว่าก่อนออกจากร้านเราจะติด mark เป็นขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบไว้ให้นะครับข้างบนก็เหมือนกันครับ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับทีนี้เราก็หยิบสายสีอ่าเราจะเริ่มที่ขั้วบวกก่อนนะครับหยิบสายสีแดงมานะครับ สายสีแดงคือตัวแทนของขั้วบวกนะครับเนาะ ถ้า ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดคลิปดูแล้วทำตามคลิปนะครับ อ่าทีนี้ ข้างบนนี่ฮะขออนุญาตยกขึ้นมานะครับข้างบนนี้เนาะจะเป็นเขาเรียกว่า เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเป็นหัวแจ็คนะครับเสียบนะครับขั้วบวกจะอยู่ฝั่งซ้ายขั้วลบจะอยู่ฝั่งขวานะครับขั้วบวกจะเป็นตัว อ่าตัวนี้เขาเรียกตัวเมียนะครับไอ้ตัวนี้เรียกตัวผู้นะฮะขั้วบวกจะเป็นตัวเมียนะครับที่ตัวบอร์ดนะครับเราก็ จับสีแดงมาแล้วดูว่าตัวไหนมันใส่ได้นะครับแน่นอนฮะอันนี้เป็นตัวเมียไอ้ฝั่งหนึ่งต้องเป็นตัวผู้ใช้ตัวเมียไม่ได้นะฮะก็เสียบไปเลย เสียบไปให้แน่นนะครับ ส่วนขั้วลบก็ตรงข้ามกันนะครับ ก็ จังตัวตัวลบอ่าขั้วลบนี่เป็นตัวผู้นะแน่นอนครับจับสายสีดำมาตัวแทนของขั้วลบเนาะเอาตัวเมียเสียบไปนะครับ แน่นอนฮะเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบไม่ได้แน่นอนนะครับคือลักษณะถูกบังคับเสียบอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ ก็เสียบได้เลยฮะตามความรู้สึกได้เลยนะฮะ ในส่วนของแผงนะฮะก็ลากไปนะฮะลากไปหาแผง ไม่ต้องสนใจฮะ ไม่ต้องคิดมากนะครับเสียบได้เลย เนาะไม่ต้องมองอะไรทั้งนั้นนะเสียบได้เลยฮะเพราะว่าเราไม่มีทางเสียบผิดนะครับผม อ่าส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตรงแท่งกาวนะครับเราก็ เสียบเข้าในส่วนของกันฟ้านะครับข้างล่างนะครับกันนะฮะก็ตัวนี้จะเป็นหางหนูนะครับสามารถเสียบเข้าไปได้เลยแล้วก็ใช้ไขควงขันแล้วก็ในส่วนของแท่งกาวก็ปักลงดินได้เลยนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมทำการต่อเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับเบรกเกอร์ผมยังไม่ได้สับขึ้นนะครับไปนะตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับซึ่งเป็นไฟที่จ่ายจากอินเวอร์เตอร์ไปใช้งานเข้าในส่วนของปลั๊กนะครับตัวนี้จะเป็น เบรกเกอร์ไฟโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งจะปล่อยไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาชาร์จให้กับแบตเตอรี่ของเรานั่นเองนะครับก่อนออกจากร้านจะติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับก็จะเข้าใจง่ายมากกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมสังเกตหน้าจอนะครับตอนนี้ไฟไม่เข้านะครับนี่นะดูสังเกตวิธีการชาร์จนะครับว่าเฮ้ยไฟชาร์จเข้าหรือยังมาหรือยังนะครับถ้าเป็นรุ่นสีเขียวนะฮะ ถ้าชาร์จไฟเข้าจะเป็นรูปเนี่ยเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับตอนนี้คือมีการชาร์จแล้ว นะฮะเนี่ยผมจะปิดนะฮะ นี่นะนี่คือไม่ชาร์จนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไฟไม่เข้าถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บแล้วไฟแล้วไม่ขึ้นรูปอ่าพระอาทิตย์แบบนี้หรือว่ารูปหลอดไฟประมาณเนี้ยฮะเนี่ยก็ถือว่าชาร์จไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ขึ้นแบบนี้ตลอดนะครับนี่คือการชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็การปล่อยไฟไปใช้นะครับ โอเคก็ขั้นแรกก็เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับเปิดอินเวอร์เตอร์นะฮะตอนนี้อ่าตอนนี้ปิดอยู่นะครับ on off นะมีบอกอยู่นะฮะ ตัว O นะครับ off นะครับ ตัวขีดนี่ก็คือเปิดนะครับเนาะ ผมเปิดอ่าเปิดอ่าถ้าเปิดหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ข้างบนแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ข้างล่างแรงอ่าแรงดันของไฟ AC นะครับ ซึ่งเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับนะจะสังเกตนะฮะ โอเค นี่ถือว่าอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะฮะ เพื่ออะไรฮะ เพื่อจ่ายไฟเข้าสู่ของปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเสียบใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อไม่ใช้แล้วไม่มีการใช้ไฟก็แนะนำให้ปิดเบรกเกอร์แล้วก็ปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ประมาณนี้เนาะ เมื่อไม่อยู่บ้านหลายวันไม่อยู่บ้านนานๆ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ปิดไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์ไม่ต้องชาร์จนะครับ แล้วก็ทำการถอดปลั๊ก ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ โอเค แค่นี้นะครับก็จบแล้วนะครับ มาถึงก็เสียบขั้วแบตนะครับ มาถึงจากไปเที่ยวจากต่างจังหวัดกลับมาถึงบ้านนะฮะ เริ่มการชาร์จอย่างที่ผมบอกนะครับ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมลืมอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เมื่อกี้ผมลืมอย่างหนึ่ง ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ถอดสายแผงด้วยนะครับ ถอดสายแผงด้วย นะครับ เวลาไม่อยู่บ้านเนาะถอดสายแผงด้วยนะครับ แล้วก็ปิดเบรกเกอร์ทุกตัวนะครับ แล้วก็ถอดแบต เวลากลับมาก็ เสียบแบตแล้วก็ต่อสายแผงคืน แล้วก็ค่อยเปิดเบรกเกอร์นะครับ ก็ใช้งานได้ เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่เท่านี้เองครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม ถ้า ถ้าดูแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจก็ ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ไล่ตามลำดับตามคลิปนะครับ โอเคเนาะก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็สอนกันให้เข้าใจนะครับ ในส่วนของทางร้านของผมก็จะเป็นลักษณะนี้ การต่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ง่ายมากๆนะครับ ผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ